สวัสดีครับ
ใส่ไปก่อนใส่ คิดว่าจะยกขึ้นมาไหมถ้าไม่ยกขึ้นมาไม่
เดี๋ยว
พร้อมไหม
นิดนึง
ไปก่อนเลย
เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้
ไปก่อนเลย
เกลียดว่ะ
ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย เอาวันนี้ได้รับรางวัลอะไรเอ่ย
ก็นี่ครับรางวัลนักแสดง นำยอดเยี่ยมของแมนสวงครับผมเดี๋ยวไม่เห็นก็เลยตั้งตั้งไว้
อ่า
พี่ต๋องตั้งตั้งไว้บ้างตั้งไว้บ้างเออเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น
อันนี้เป็นตัวแทนตัวแทนของภาพยนตร์เหมือนกันนะครับมารับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยครับ
อ่าของอะไรของอะไร ของแมนสวง
ของแมนสวงเจ้าของอะไรอีกอะ
อ่า <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมายาทีวีอวอร์ดแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนขอบคุณทุกๆพลังใจที่โหวตมาให้สองรางวัลนี้ของแมนสวงขอบคุณครับ
อืม ครับ
มันเป็นการการันตีความสำเร็จจากแมนสรวงเป็นน้องอาโปเนาะสำหรับรางวัลนี้เรายังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ใช่เป็นการบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่เหนื่อยมากโอเคหายเหนื่อยนะโอเคหายเหนื่อยแล้วจ้า
<laughs> จริงๆผลตอบรับผลตอบรับมันดีมันก็แบบโอเคแล้ว
เออ
ได้รางวัลนี้ก็การันตีความ สามารถการแสดง
ในเรื่องการแสดง
ในเรื่องการแสดง
อืม
โอ้ยโป
โอ้ยไม่ไม่หรอกเราก็ต้องเออ
เขาสุดยอดอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไงได้มันพูดยาก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเคโอเค
ไม่ไม่ไม่มันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ต้องพัฒนาไปเรื่อยแต่แต่แค่มันเป็น เอ่อสิ่งที่กำลังบอกเราว่าโอเคเราเดินมาถูกทางกับความตั้งใจของพวกเรา
แล้วก็มีคนมองเห็น
ใช่คือคือสิ่งที่ Be On Cloud ทำแล้วก็สิ่งที่แมนสวงกำลังบอกโลกหรือสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมัน มันมันมันเป็นอีกทางหนึ่งเรากำลังเล่าอีกมุมมองหนึ่งของของความงดงามของประเทศไทยอะไรเงี้ยก็ดีใจที่มีคนมองเห็นตรงนี้แล้วบอกว่าเฮ้ยโอเค งานงานของเธอเป็นที่น่าสนใจนะเพราะก็อยากฝากให้คนแบบ รุ่นหลังๆว่าช่วงเวลาที่เกิดขึ้นระยะเวลาสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดตอนเนี้ย
อืม
ช่วงเวลาเนี้ยเป็นยังไงบ้างให้ให้เขาได้ดูไงครับ อืม อืม
พูดดีพูดดี
ที่บ้านตู้โชว์มีใช่ไหมคะ
อุ้ยเดี๋ยว
ยังมีเก็บใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตังค์สร้างก่อน
เอ
เออเผื่อไว้เผื่อไว้
อ
ถามได้นะฮะตอนนี้ รอฟังอยู่
อ่ะหลังจากนี้ผลงานของเราทั้งคู่จะมีอะไรยังไงบ้างคะ
<laughs> ผลงานยังไม่ตอบนี่ นี่
ผลงานแต่นี้เหรอ
แม่เสือสาว
เสืออะไรสีดำไม่มีเสืออะไรสักนิดนึง
เป็น เป็นยังไงบ้างตอนนี้ผลงาน
ผลงานแหละครับก็อ่าตอนนี้ก็ยังอยู่ใน Be On Cloud เนาะแล้วก็ปีหน้าเราก็จะมีผลงานที่อ่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่อีกเหมือนกันที่อย่างน้อยๆผมมีตอนนี้น่าจะมากกว่าสามโปรเจกต์แล้วมั้งแต่ว่าอาจจะยังที่ยังประกาศไม่ได้ว่าแต่ละโปรเจกต์เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนการ
ครับ อืม
pre-production อยู่อ่าแล้วแต่จริงๆจะมีโปรเจกต์ที่ประกาศออกไปแล้วของ
อืม อืม
อาโป นี่ใช่ไหม
ใช่ก็เป็นโปรเจกต์หนังที่ตอนนั้นไว้หนวดแล้วแล้วแล้วที่แบบลืมซื้อมีดโกนอ่ะ นั่นแหละแล้วก็นั่นแหละอันนี้คือโปรเจกต์ที่ถ่ายจบไปแล้วกำลัง on กลางปีหน้าอันนั้นเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งแล้วอีกโปรเจกต์หนึ่งที่จะถ่ายเร็วๆนี้คือซีรีส์
อืม
ซีรีส์ของ Be On Cloud
อืม
รอติดตามว่าจะมีใครเล่นบ้าง
เพราะโปก็ยังไม่รู้
อืมปอปอก็ยังไม่รู้ ซีรีส์ชายครับชายที่
แต่มีการ
ที่ร่วมมือกับรัฐบาลด้วยกับกระทรวงพาณิชย์อ่าอืม
คาดว่าจะได้ดูเมื่อไหร่
คาดว่าจะได้ดู ไม่ ไม่กลางก็ปลายปีหน้า อืม
ปรับ
เรา เรา มันละเอียดไงมันต้องตั้งใจการเลือกคนมาเล่นเราก็ไม่รู้ว่า
คุณชายเขาไม่พอใจ
เออ
มันต้องดีที่สุดไง
ไม่ไม่ไม่ก็ไม่ขนาดนั้นก็ไม่ขนาดนั้น
รอเล่นรอเล่น
บาทอะไรมันจะเป็นยังไงอะไรมันจะเปลี่ยนหรือแตกต่าง
<laughs> ก็
เดิมไหมโต
ยุค
เอ่อปรับปรับยุค ใช่ไปเป็นยุคที่ มัน
เข้าถึง
ใกล้มากขึ้นเป็นยุคที่คนเข้าใจง่ายมากขึ้นที่เชื่อว่า เป็นยุคที่คนไทยย่อยง่ายแน่นอน อืม
เพราะแฟนแฟนแฟนๆของอาโปเขาไม่ใช่คนไทยอ่ะมันมีแบบต่างชาติด้วยอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าหลังจากแมนสวงปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเออต้องกลับมาทำกันบ้านอ่าเรารู้สึกว่าถ้ามันเป็นช่วงที่แบบไม่ห่างมากนักจากปัจจุบันเนี่ยทั้งแฟนไทยแล้วก็แฟนต่างชาติก็จะเข้าใจกับมันได้
อืม อืม อืม
ยังกดดันไหมคะ เพราะว่าอย่างผลงานที่ผ่านๆมากระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน
อืม อืม
ทุกคนแฟนๆก็อาจจะต้องคาดหวังแน่นอน
ผมว่ากดดันในแง่การการลงมือทำมากกว่าว่าเราจะทำมันเต็มที่ไหมแต่ถ้าเป็นในแง่ของ ของความโด่งดังเนี่ยโปอันอันนี้โปว่ายากที่จะตอบเพราะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
อืม
อันนั้นมันไม่ใช่ หน้าที่เราละ
อืมอืมอืม
หน้าที่เราคือทำผลงานที่ดีตั้งใจทำอะไรเงี้ย
อ่ะอย่างล่าสุดเพิ่งไปร่วมงานแฟชั่น
ครับ
ที่ต่างประเทศมาด้วย
เดี๋ยว ดีใจมากครับผมถ้าเกิดได้ดูคลิปล่าสุดที่เพิ่งลงใน ไอ จี ก็คือว่าดีใจมากได้เห็นอัญญาเทเลอร์จอยกับตา
เออ
แล้วผมก็รู้สึกว่า
แล้วก็ยิ้ม
ผมก็ยิ้มแล้วผมว่าโอ้ยดีใจจัง
เออ
นอนหลับแล้ววันนั้นวันนั้นนอนหลับ
มีโอกาสได้พูดคุย
moment นั้นคือ เหมือนแบบ
เดินผ่าน
คือคือถ้าเปรียบเทียบกับรถก็เหมือนรถติดนะเพราะว่าคนที่เดินมาคือจีซูอ่าอัญญาเทเลอร์จอยแล้วก็ อืม นักนักแสดงเกาหลี
อีกหลายๆคน อ่าอ่า
ผู้ชายแล้วก็ ใดๆใช่มีคนดังแล้วเขาก็เดินมาแล้วแบบเราก็ยืนอยู่ตรงนั้นเราก็หมุนเนี่ยแล้วเราก็ยืนอยู่
แต่นี่ชอบอัญญาไง
ไอ้แต่โปรยชอบอัญญาไงโอ้ยยืนบอกว่าแบบ อ๋อเวลาเจอผู้หญิงในฝันมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้
ถ้าได้ร่วมงานด้วยล่ะได้ร่วมงานด้วย
ได้ร่วมงานก็คือแบบ
คอมพลีทเหรอ
อันนั้นก็คือใกล้ที่สุดแล้ว
ค่าตัวเราเอาเอาสิ เอา
moment ที่เป็นแบบภาพ slow เลยไหมคะภาพ slow
เออแบบ
ตอนตอนนั้นมันคือคือถ้าถ่ายรูปอะ ก็คือถ่ายเหมือนพวกพี่แหละยิง ทุกจังหวะทุกทุกจังหวะตอนนั้นคือรู้สึกว่าคือเขาเขาคือคนเก่ง
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราเราชื่นชมเขาอะเขาเหมือนเป็นผู้หญิงในฝันแล้วว่าโอ้โหเก่งว่ะ เรารู้สึกว่าโหเขามาถึงจุดนี้ได้แล้วเขาแบบทรงพลังขนาดเนี้ยโหเก่งเอายืนมองโหเก่ง
ได้คุยกับเขาไหม
ไม่คุยอะไรปะ
อย่าว่าเดี๋ยวคุยเลยฮะ โหยังเขาไม่หันมามองเลยเขาเดินอย่างเงี้ยไม่ไม่
คนเยอะ
เขารีบเดินไปเอ่อ backdrop ด้านหลัง
แต่เราเราคาดหวังแล้วไหมว่าเฮ้ยครั้งนี้เราน่าจะได้เจอได้จะแบบ ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่ ไม่ได้คาดหวังคาดหวังว่าไปงานทันก็น่าจะโอเคแล้วเพราะว่าโหวันนั้นรถติดมากเพราะว่าคือ มีคนดังไปเยอะมากแล้วก็มีแฟนๆไปรอเยอะมากคือก็ ก็ประก็ประทับใจแล้วก็ตกใจที่มีแฟนๆไปรอเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าคือโปไม่ได้ไปโชว์ของ Dior มานานมากแล้วก็รู้สึกว่าโห แบบมันจะเป็นไงบ้างนะแต่ทีนี้ก็คือจริงๆมนุษย์ทุกคนก็อยู่ด้วยความ อยู่ด้วยกำลังใจแหละพอเราได้กำลังใจโหเออเขามีคนพร้อม support เราอยู่เสมอนะแล้วก็เข้าไปปุ๊บ เข้าไปดูโชว์เจ๋งมาเลกาเซียเจ๋ง ทุกคนในงานเจ๋งคือการทำงานกับคนที่อยู่ระดับโลก มันเจ๋งจริงๆอ่ะ
หลังจากนี้ยังต้องมีไปที่ไหนอีก
เดี๋ยวมีไปเอ่อเอ่อไปไป มีครับ <laughs> ลืมลืมเมื่อกี้จะพูดแล้วลืม
ไม่ใช่ความลับใช่ไหมถ้าลืม
เป็นความลับแต่เดี๋ยวบอกมีแน่นอน
อย่างล่าสุดกับน้องเนย
เฮ้ยน้องเนยน้องเนย น้องเนย น้องเนยสามขวบ กับอาโปสามขวบมันก็ดีดีใจมากที่เอ่อได้เป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกัน กับทั้งน้องเนยและอาโปสามขวบ คือตอนนี้ก็มีคลิปออกมาแล้วทั้งคลิปสองคลิปที่ไปท่องไปท่องเที่ยวว่าเฮ้ยตามสถานที่ต่างๆเป็นไงบ้างต้องทำไงบ้างน้องน้องเนยเนี่ยน้องเนยเขาจดคงจำโปไม่ลืมเพราะว่าเอ่อโปโปเดินไปกระซิบกับเขาโปกลัวเขาเขาเจอคนดังมาเยอะไง
เออ
เราเราก็เป็นแค่แบบโปตัวเล็กๆโปก็เลยแบบว่าไปกระซิบเนยเนย
เออ
โปจะทำให้เนยอ่ะไม่ลืมโปแล้วเนยก็แบบ อะไรของมันแล้วโป
คุณไปแกล้งเขาไง
แล้วโปก็แล้วโปก็เนี่ยเนยแล้วเนยก็หันแล้วโปก็หมุนไปหลังตัวเนย อ่ะสมมติอันนี้คือเนยเนย
ยังไง
เนย แล้วเนยหันมาเนยเนยเนย
แกล้งเขา
อยู่อย่างเงี้ยแล้วจนแล้วจนเขาทำมือมามาแบบเนี้ย
ไปแกล้งเขาเหรอ
มันคงแบบ what
เขาเคยเจอแต่คนโอ๋ไง
เออ
เออนี่ก็คือเป็นเพื่อนเล่นเขาไง
ได้จน
อายุเท่ากันกับเนย
จนน้องเนยขึ้นแคปชั่นว่าโหยพี่โปแม่งมีแต่พลังบวกอ่ะจนน้องเนยอยากจะบวกเลย
แต่ว่าโดยปกติแล้วก็คือทุกคนไปเลี้ยงน้องเนยแต่ว่าวันนั้นน้องเนยเลี้ยงอาโป
น้องเนยเลี้ยงอาโปมีแต่คนเอ้ยคนคนเห็นภาพออกไปนะฮะ คนคงคิดว่าเอออาโปเดินจูงน้องเนยเปล่า น้องเนยจูงโป
เอาน้องเนยจูง
โอ้มึงตกบันไดมา
แต่ว่าแต่ว่า moment วันนั้นก็คือ คนชอบมากเป็นแบบว่าพี่น้อง
อ่า
กันเลี้ยงกันไป
จริงๆจริงๆน้องเนยเลี้ยงโป <laughs> จริงๆโปเรียกเขาว่าพี่เนยนะพี่เนยพี่เนย
ก็เป็นคนเดียวที่เรียกน้องเนยว่าพี่เนย
เออใช่เพราะเขาดูแลโปคือโปแบบซุ่มซ่ามแบบเดินเตะทั้งทั้งที่ จริง ๆเขาตัวแบบ เขามีกล้ามอ่ะเขามีกล้ามมากกว่าโปเขาเดินไปเออเขาไม่ค่อยเตะอะไรเลยเขาเดิน
บ้าน้องเนยเพิ่งสามขวบมีกล้ามได้ไง
เขาเขาเขาแอบเล่นมา
โดนจดชื่อหรือยังโปโดนจดชื่อหรือยัง
เขา ถามว่าพอหรือเปล่ากระดาษ
ก็คือจดชื่อโปเยอะสุดแล้วก็คือจำได้แน่นอน
จดชื่อโปเยอะสุดแล้ว อืมจนจนบอกว่าอย่าให้เจอกันอีกนะอย่าให้เจอกันอีกนะ
ก็คือเดี๋ยวมีคลิปออกมาเรื่อยๆอีกไหมคะ
เดี๋ยวมีคลิปออกมาอีก แล้วก็เดี๋ยวเราไปร่วมงาน King Power กันอีก ต้องรอติดตามอาโปและน้องเนย เร็วๆนี้แน่นอน
เอ๊ะขอบคุณครับ
สองอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะตอบตรงนี้นะโบ โอเค
ต้องกลางนะคะต้องกลางนะคะ อาโปค่ะทางนี้นะ โปค่ะ ขออนุญาตนะคะ ให้นิดนึงค่ะ โอเคค่ะหนึ่งสอง
เนย เนยไม่ใช่ไม่ใช่
หนึ่งสอง ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ด้วยค่ะโอ้ ขออนุญาตตรงกลางนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตรงกลางนิดนึงนะคะ ตรงนี้ด้วยครับสองคน
แม่
ซ้ายมือค่ะ
พี่ ยังไงครับแม่ พี่ พี่ไหน
กล้องที่มีไฟ
อีกสามวันจะทันไหมอ่ะ
ตัวเองต่อไปจินนี่นะ
อะไรนะ จิมมี่เหรอ
ขอทางนี้
ทางนี้หน่อยครับ
ครับ
วิดีโอวิดีโอเคลื่อนไหว เออให้เคลื่อนไหว ว่า
เออเออ
นี่
มีรางวัลแล้ว
มีรางวัลการันตี
ยังมาแล้ว เดี๋ยวหาย
ขอบคุณค่ะ ไป โทรโทรสนุก
โปพูดถึงน้องเนยนิดนึงฝากถึงน้องเนยหน่อยสามสองหนึ่งไป